เวลา 19:22 นาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงรับพลเอกเดวิด เฮอร์ลีย์ ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย และนางลินดา เฮอร์ลีย์ ภริยา และพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำ ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ระหว่างวันที่ 13-17 กุมภาพันธ์ 2567 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานขันน้ำพร้อมพานรองถมตะทอง ลายพุดตานใบเทศ มีพระปรมาภิไธย วปร. ประดับเพชร บรรจุในกล่องผ้าไหมลายลูกแก้วสีครีม แก่ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย และพระราชทานตลับทรงรีถมตะทองลายพุดตานใบเทศ มีพระนามาภิไธย สท. ประดับเพชร บรรจุในกล่องไม้ปิดทองคำเปลว เขียนลาย นางในวรรณคดี แก่ภริยาผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย และผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพร่าง ด้วยหมึก รูปอาคารต่างๆ ในวิทยาลัยการทหารดันทรูน เครือรัฐออสเตรเลีย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่างหูมุกแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พลเอกเดวิด เฮอร์ลีย์ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียลำดับที่ 27 ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2562 ในอดีตเคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ประจำรัฐนิวเซาท์เวลส์และผู้บัญชาการทหารสูงสุดเครือรัฐออสเตรเลียมาก่อน และเคยเป็นพระสหายร่วมชั้นเรียนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวิทยาลัยการทหารดันทรูนเครือรัฐออสเตรเลีย สำหรับเครือรัฐออสเตรเลียในมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ เป็นประเทศในเครือจักรภพของสหราชอาณาจักร มีพระประมุขแห่งรัฐคือสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ และมีผู้สำเร็จราชการทำหน้าที่เป็นผู้แทนประมุขในออสเตรเลีย การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ ระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลีย เริ่มต้นเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2495 และได้ร่วมกันเฉลิมฉลองวาระครบ 70 ปี เมื่อปี 2565 โดยทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปอย่างราบรื่นและใกล้ชิดเสมอมา นับตั้งแต่การเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคมถึง 12 กันยายน 2505 และเมื่อเดือนสิงหาคม 2513 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้ารับการศึกษาวิชาการทหาร ในระดับเตรียมทหาร ณ คิงส์สกูล เขตพารามัตตา นครซิดนีย์ เครือรัฐออสเตรเลีย จากนั้นทรงเข้ารับการศึกษาวิชาทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงแคนเบอร์รา เมื่อเดือนพฤษภาคม 2515 ทรงได้รับสัญญาบัตรยศในเดือนธันวาคม 2518 ซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการเสริมสร้างและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นจวบจนปัจจุบัน สำหรับความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับเครือรัฐออสเตรเลีย ครอบคลุมในด้านต่างๆ ทั้งด้านการเมืองความมั่นคงและเศรษฐกิจ รวมถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม การศึกษา การสาธารณสุข การเกษตร สิ่งแวดล้อม และการเชื่อมโยงระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ